สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เทศบาลตำบลหนองบัวแดง สำนักงานปลัดเทศบาลตำบลหนองบัวแดง วันปิยมหาราช เนื่องด้วยทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระปิยมหาราช ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง เพื่อเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นประโยชน์ยิ่งแก่ประเทศชาติและประสบนิกรชาวไทย ดังนั้น อำเภอหนองบัวแดงได้กระทำพิธีถวายพวงมาลาเพื่อสักการะแด่พระองค์ท่าน ในการนี้ นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้าง ได้เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วย โดยมีนายอดิเทพกมลเวช นายอำเภอหนองบัวแดงเป็นประธานในพิธี กองช่างเทศบาลตำบลหนองบัวแดง การก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนสัทธาธรรม กองช่างเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้ดำเนินการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กถนนสัทธาธรรม บ้านใหม่ชัยมงคลหมู่ที่ สิบสอง โดยดำเนินการถมคันดินกว้าง ห้า เมตร สูงเฉลี่ย ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร ความยาว สองร้อย เมตร พร้อมก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดผิวการจราจรหน้ากว้าง ห้า เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ยาว สองร้อย เมตร โดยใช้งบประมาณในการดำเนินงาน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท การก่อสร้างท่อระบายน้ำและขยายผิวจราจรถนนผาสวรรค์ กองช่างเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้ดำเนินการก่อสร้างทางระบายน้ำและขยายผิวการจราจรถนนผาสวรรค์บ้านราชดำเนินหมู่ที่สอง โดยดำเนินการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด ศูนย์จุดหก เมตร พร้อมบ่อพัก ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมขยายผิวการจราจรหน้ากว้าง หนึ่ง เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ความยาว หนึ่งร้อย เมตร โดยใช้งบประมาณดำเนินการ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท การก่อสร้างท่อระบายน้ำและขยายผิวการจราจรถนนหลักบ้าน กองช่างเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้ดำเนินการก่อสร้างท่อระบายน้ำและขยายผิวการจราจรถนนหลักบ้าน บ้านราชดำเนินหมู่ที่สอง โดยดำเนินการก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด ศูนย์จุดหก เมตร พร้อมบ่อพัก ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร พร้อมขยายผิวการจราจรหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร โดยใช้งบประมาณดำเนินการ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง โครงการจัดสวัสดิการให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้ดำเนินการจัดสวัสดิการให้แก่ผู้ด้อยโอกาสในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความเป็นปึกแผ่นของครอบครัว ส่งเสริมความมั่นคงรวมทั้งตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐานของประชาชน ผู้พิการ คนไร้ที่พึ่ง ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และผู้ป่วยเอดส์ โดยเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้ให้ความช่วยเหลือปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาสจำนวนสามรายประกอบด้วย หนึ่ง นางวาสนา กกกลทา บ้านลาดใต้หมู่ที่หนึ่ง สอง นางหลึง ยุคลัง บ้านราชดำเนินหมู่ที่สอง และ สาม นางเตียน คำหงสา บ้านหลวงสิริหมู่ที่สิบเอ็ด การประชุมคณะกรรมการออมทรัพย์หนองบัวแดงมั่นคงสามัคคี และคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์หลวงสิริมั่นคงสามัคคี ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงเทศบาลตำบลหนองบัวแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัวแดงชั้นสอง เทศบาลตำบลหนองบัวแดงร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน และเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองชุมแพ ร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ภายใต้ชื่อโครงการบ้านมั่นคงเทศบาลตำบลหนองบัวแดงนั้น บัดนี้ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน ได้อนุมัติการดำเนินโครงการบ้านมั่นคงหนองบัวแดงมั่นคงสามัคคีจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ซึ่งจะดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า ครัวเรือน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เก้าสิบแปด ครัวเรือน ดังนั้น กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง จึงได้จัดการประชุมขึ้นเพื่อเป็นการทำความเข้าใจให้กับสมาชิกที่ได้แสดงความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว โดยมีนายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวแดงเป็นประธาน การประชุมชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองบัวแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองบัวแดงชั้นสอง ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ได้จัดการประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลหนองบัวแดง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินโครงการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุต่อไป การประชุมเครือข่ายกลุ่มอาชีพเทศบาลตำบลหนองบัวแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองบัวแดงชั้นสอง กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ได้จัดการประชุมกลุ่มอาชีพภายในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวแดง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อชี้แจงนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพ รวมทั้งแนวทางการพัฒนากลุ่มอาชีพให้ได้มาตรฐานต่อไป กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง โครงการส่งเสริมอนามัยแม่และเด็ก กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมอนามัยแม่และเด็กประจำเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้ทำการมอบชุดของเยี่ยมให้กับหญิงหลังคลอดในชุมชนต่างๆภายในเขตเทศบาลตำบลหนองบัวแดงจำนวน เก้า ราย